ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ ดีใจบ่เห็นหน้าบุญสารวัตรวันนี้ โอ้ยเนาะ เซาไวๆเด้อ มาขึ้นเฮือนซานลูกมาขึ้นซานลูกนี่เด้อ อ้าว กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกุสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าลมพี่น้องเอ้ยภาพมาก็ได้ เฮือนซานน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีมาอัปเดตเบิ่งน้องวิอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนซานน้องเพิ่น ไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาตอนนี้มาเปิดภาพมาก็เห็นทางสร้างเพิ่นกำลัง และขุดเสาห้องน้ำเด้นี่เนาะ สบายดี สบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีทางพง
โดย
โดยโดยสบายดีลัมโบ้
โดยสบายดี
โดยโดย กำลังขุด เสาห้องน้ำบ่
โดย
โอ้
เสาขุดเสา
เอาลงเรียบร้อยเนาะอันทางมันน่ะ ปิดหน้าไปจั่งใด ปิดหน้าไปทางพี่บ่ห้องน้ำ เอ้าพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดน้องเจ้าน่ะ น้องบ่คือเอื้อยน้องเอื้อยเด้อเนาะโอ้เป็นจั่งใด
เอ้ย โดย มันบาดมันแล้วคนขี่นี่
อากาศตอนนี้เป็นจั่งใดแหน่
โดยมันว่าเป็นคันขอมันคันแล้วมันโค่นตลอดมันเก่า
โอ้บ่ติแหล้วเนาะ
โดย คอยบอกให้เอ้ยบ่ให้เก่าแต่เพิ่นบอกโอ๊ยเนา
มันอดบ่ได้แหละเนาะ
คันแน่นอน เพิ่นบอกคัน
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าคันติ
โดยคันมันหมดเลยหมดแล้วค่ะคนขี่กับบันชิ้นๆใหญ่ๆนี่ ช่อง
เบิดแล้ว
โดยช่องเบื้องนี่หมดแล้ว
จะเบิ่งเห็นแล้วบ่
โดยเห็นแล้วคอยเบิ่งแล้วเขาบ่
เปื่อยบ่
โดยบ่ลังอายเบิ่งเฮยบ่ได้ลังอาย
มันเปื่อยบ่โดน
โดยมันเปื่อย
โอ้น้องเนาะ
อ๋อ
เกียน่ะ
นั่นแหละอุกใจ
เฮ็ดได้ไดซะบัดนี้
ก็คอยเบิ่งคอยไปนั่นแหละอายคิดนั่นแหละคิดเอาเบิ่งเอา ผีช่อยแล้วคิดได้
เล่น
เอาเทวดาช่อยแล้ว
เกียน่ะกัดดอกเก
สบายดีบ่าวยาว
สบายดีว่าเพิกเอ้า
เจ้าสบายดีเนาะพี่น้อง
เป็นจั่งใดเจ้าขึ้นได้เบิ่งแล้วบ่
โดยขึ้นไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเพิ่นยังกินข้าวอยู่เดี๋ยวให้ทางบ่าว
น้องเด็กก็มา
ทางบ่ดีบ่
ลีเพิ่นนั่น อันน่ะเพิ่นเองพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อกับข้าวบ่
ว่าเกียคือมาเครียดคือเลยมันไม่ต้องคิดว่า
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะกับทางนี้กำลังเฮ็ดห้องน้ำห้องใน
มัน น้ำหวานเขาซื้อน้ำหวาน
ไว้สร้างทางพี่น้องเอ้ย
โดย
นะ
เฮ็ดทั้งเรือนเฮ็ดทั้งห้องน้ำบ่บัดนี้นะ ละ
โดยแม่นละ
รวมกันเลยเนาะ
สบายดีสร้างสบายดีเจ้าสบายดี
สบายดีคือกัน
โอ้สร้างชื่อหยังเนาะตั้งแต่มาหลายมื้อยังบ่ได้รู้จักชื่อเพิ่นเลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โอ้ชื่อค่อยชื่อ
จักออก
คนจอยคนจอย
คนจ้อยจ้อย
คนจอย
โดย
ชื่อได้ก็ชื่อจ้อย
ชื่อจอยคุณจอย
อ๋อ
<laughs>
คนจ้อยนี่บ่
จอย
คุณจอยคุณจอย
โค
คนจอย
<laughs> ภาษาไทยเป็นคุณจอย
คุณจ้อย
ภาษาลาวไปเถ่าจอย
อ๋อ
ท้าวจอยบ่
อาจอย
แม่น
อ๋อ
ชื่อจ้อย คุณจ้อยนะภาษาไทยเพิ่นว่า
คุณจอยภาษาไทยแล้ว
อ๋อๆๆ
ภาษาลาวก็บ่าวภาษาลาวก็บ่าวจ้อยนะ
คุณจอย
แต่ใจใหญ่ได้ลาว
แม่น
เอ้า
สบายดีทางอันไอ้แลมโบ้ฮะสบายดีไอ้แลมโบ้
ชู้ โดยสบายด
เจ้าเจ้าเจ้า
ี
แต่ว่าใจที่
โดย
มาซอยลาวนี่แหละ
น้อยใจ
อ
ได้ลาวบวกืลา
ม
อันเอิ้นว่า
ตักดินนั่นซอยลาว
สร้างจ้อยเนาะ
เออสาวจอย
จ้อยจ้อยแต่กาย
โดยจอยตะกายแต่ใจใหญ่
เออใจกับจอยกัน
ใจใหญ่พี่น้อง
คือคอยนั่นแหละใจหน่อย
เจ้าน่ะคนใจน้อยเนาะ
ใจน้อยว่าจ้ะฮะ
โดย
อ๋อใหญ่แต่โตบ่
โดย
<laughs>
ว้าวเราโอ้เราเก่งได้ไอ้ลำโบ้นี่
โดย
เราอัน
เบิ่งขุดแล้วก็เลี้ยวเฮาขุด
เราขุด
อืม
โดยขุดทมวันนี่
3-4 บ่อเลยพี่น้องเอ้ย
ขุดหลายบ่อเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยซอย
ที่ดี หัวหน้าสร้างกันได้พี่น้อง
ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกมือเพิ่นแล้วก็ลูกชายสร้าง
อืม
สร้างจ้อย ลูกห่าเอ้าบ่แม่นเนาะโอ้ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เฮ็ด ไปฮอดขั้นตอน
จ้อยแต่กายคืออ้ายลำโบ้เว้าอีหลีได้พี่น้องเอ้ยนี่
นี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
หัวใจจะกินด้วยโลกคนละ
ทางนี้ก็มีต้นของนี่
จั่งใดครับ
อันนี้ก็ต้นหมากมี่
โดย
ขนาดต้นหมากมี่ทางบ้านเพิ่นน้อยแต่ต้นพี่น้องเอ้ยลูกดก
หมากรกเนาะ
โอ้
ไผปลูกนี่เจ้าบ่
พอ
อ๋อจักปีแล้วนี่
โอ้นี่นะ
มีแต่ลูกพี่น้อง
3 ปีนี่แหละเป็น
มีแต่หมาก
โอ้ก็พอปลูกแล้ว3ปีได้กินน่ะเนาะ
โดย
บ้านนี้นั่นต้นไม้ก็ ต้นน้อยลูกดก
โดย
สร้างก็สร้างจ้อยลูกดก
อืม
โน่
คนน้อยก็ลูกดกเนาะทางพี่น่ะ
โดย
นกกัน
สร้าง
เออ
คักอีหลีนี่
แต่ใจใหญ่เลยเด้
ใจใหญ่เลยบ่
น้อยแต่ใจใหญ่บ่
ไอ้ลำโบ้เด้ซะ
ไอ้โบนี่จะน้อยลูกสอง
ใจน้อย
ใจน้อยลูกซองโอ้ใจกว้างเลยเราใจกว้างพี่น้อง
โดย
พุ่นลูกสาม
ให้ลูกสามสร้างพง
นี่
สร้าง
ช่างพง
โอ้ต้องโอ้สบายดีสร้างพงเนาะเจ้า
เลยนะ
ลูกสามได้แล้วน่ะ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกิน
กิน
ลูกสี่เลยบ่
ปลาอายให้
ปลาเฮามาวานนี่บ่ยังบ่เบิดอยู่
โดย ยัง
โอ
ปิ้งให้
้
ดังจักหลังแล้ว
เอื้อย
เดือนช่วงนี้
ปิ้งให้เอื้อยแต่โตมัน
อ
เดือนืปีนี้
ม
นั่นนะกระดูกก็เฮากินหัวมัน
เอ้า
ในช่วงเดือนนี้ได้จ้ะ
เจ้าน่ะกินแต่กระดูก
โดยหัวมันนั้น
ซี้นให้น้องให้เอื้อยกิน
โดยให้เอื้อย
โอ้ยจั่งแม่นเราแพง
ดีใจแล้ว
เจ็ดหลังเป็นบ้านไม้เบิด
เอื้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เลยเนาะ
เอ้าอดทนเอาแหละ
จ้ะ
ตอนเพิ่นยังอยู่นำเราเนาะ
เป็นโมเดิร์นเบิดบ่
โดยอดนั่นละ
ถือว่า
โมเดิร์น
สิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ยบ่ยาวจักสิว่าแนวใดเนาะย้อนมันบ่ย้อนเว้าบ่ถูกหั้นนะ
โมเดิร์นไม้ทางบ้านเฮา
สิว่าเป็นเวรเป็นกรรมอ้ายลำโบ้ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สิคือสิมีแต่ทีมงานเพิ่น
โดยนั่นละคิดนั่นละ
แม่นบ่
สิว่าเป็นเวรเป็นกรรมเจ้าก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยสิว่าเป็นบุญเจ้าก็ว่าได้เนาะที่ได้ดู
แต่ ยังบ่ได้ใส่มานี่ก็คือสิเป็นทรงแบบธรรมดา
พอยังบ่ตายก็เพิ่นยังบ่เป็นแต่
อื
ชนเผ่าบ้านเพิ่นเนาะ
พอตายนั้นเพิ่นเป็น
ม
แบบว่ามันเป็นน้ำคอยนี่นะแบบว่านั้นนะจนหนักนะว่า
ยันว่าชาติ
คอยเนี่ยโดย
อันนี้คือขุด
ยันว่าเทื่อยันเทื่อ
เสาที่เทตอหม้อ
เว้าบ่ได้แหล้วเนาะเทื่อชาติที่แล้ว
โดย
เราดูแลเจ้าก็มี
ได้ใส่เสา
โดย
ชาตินี้เจ้าก็เลยมาดูแลเราบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะให้คิดแบบนั้นแหละเนาะ
ตั้งเสา
เบา
<chuckles>
บางคนเพิ่นก็เฮ็ดแบบ
เราเป็นบาปเฮาชาแบบนั้นนะเป็น
บ่ได้ใส่เสา
อืม
บาปอะไรละแต่เฮาอดเอา
เนาะใส่แบบเหล็กขัดเอาพี่น้อง
อดเอาอดเอาเนาะ
กะว่าพอบ่อันอิฐบล็อก
โดย
พี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดแนวใดเนาะไปรักษาก็
300 จ้างสั่งมา 300
โอ้ยรักษากับ
เบิดหลายแหละ บ่ได้แล้วเนาะ
เงิน 5 ล้านแล้วโง่ก็ตัวหนึงแล้วพอยังบ่ตาย
ท่อนี่ก็จัดให้เพิ่นเนาะ เป็นสี่ท่อ พี่น้องเนาะที่
อืม
รักษาไปใช้ก็ไปหมดแล้วตอนนี้บ่มีเงินขายๆแล้วแหละ
ผมขอบใจที่เข้ามาเม้นว่าอันต้องเพิ่มอีกให้จักท่อ
ยอมนะเนาะ
เบิ่งแล้วยอมเบิ่งนี่ว่า
เนาะพี่น้องก็ได้เพิ่มไปแล้วพอดีเป็นสี่ท่อ
มีแต่ยอมนะพี่น้องว่าง่ายๆก็มีแต่ว่าอยู่กันแบบนี้
ตอนนั้น สามท่อ
รักษาก็เต็มที่แล้วนะทางไอ้นะบ่แล้วก็เนาะ
โดย
อาการเราก็ถือว่าหนักหน่วงคือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็น เจ้าหญิงในนิทาน
รวมตัว
โดย
แบบ กระดิกโตยังบ่ได้เลยนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้อยากเห็นหน้าว่าบุญสารวัตรว่าซั่น
โดยเพิ่นอยากเห็นหน้าแล้ว
อื ม
เฮิงแล้วเพิ่นเว้าเพิ่นก็
ไปใส่
อืม
ยังฮู้ยัง
อืมเราโทรให้เพิ่นคุยกันเลยเมื่อวานนี้
คิดในใจ โดย
<laughs> โทรให้เพิ่นเว้ากันเลยเมื่อวานนี้เนาะ ห้องน้ำนี่ขนาดส่ำใดส่ำเรือนน้องแพนบ่
โดย
ส่ำกันเลย
มุงเฮือนเอ็ดนี่แหละเฮือนกับพานนั่นืแหละ
อ ม 2เมตร50คูณ2เมตร50เนาะ
โดย
ส่ำกันเลย พอดีกันเลยพี่น้องเอ้ยอืมๆๆได้เข้า
เพิ่นขออภัยเนาะออก
เออแห่ทรายแล้วก็มามื้อใดนี่
เมื่อวานนี้
อืม มาเมื่อวานนี้
โดย
จ้าๆพี่น้องเอ้ย เอ้อ สร้างก็จวดจ๊าดดีเนาะพี่น้องเอ้ยเออๆ
บ่ว่ากัน ต่างคนก็ต่าง
แล้วเฮือนน้องนี่ก็หารับจ้างนี่แหละ เบิ่งอาการเฮือนน้องวิก่อนซอยแต่ละน้อง
อืม
ซอยกันนี่
รับจ้างหยังเจ้า
รับจ้างหาเฮ็ดเป็นมื้อนี่แหละ เฮ็ดหยังก็
ทั่วไปเนาะ
โดยเขาให้เฮ็ดก็เฮ็ด
อื
แต่ว่าพอเขากินก็ดีใจแล้ว
ม
พอ
เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่เฮ็ด
คันเฮาบ่ติงว่าบ่มีไผติงแล้วอยู่เฮือนนี่
บ่เฮ็ดแฮ่งกะเต็ก
โดย
อ้ายเอ้ย
ให้อุกอีกอยู่เฮือนให้อุกอีกอุกนำเบิ่งเอื้ออีกโอ้ยอุกหนัก
อืม
คิดในใจคือว่าเฮานี่ชดใช้ก็ตัวเฮาแต่โอ้ยอยู่ในมันบ่มีชดใช้คิดว่าเบิ่งนำเอื้อยเป็นแบบนี้บาป
อืม ข้างนอกร่าเริงเนาะแต่ข้างในมันช้ำไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ประมาณนั้นนะเราว่า ข้างในร่าเริงข้างนอกช้ำ ไปเบิดตนกะโตแล้วเนาะ
โดย
อดเอานะอ้ายเอ้ยเฮ็ดได้ซะเนาะ
เออ
เราก็จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาวก็ได้
คนเอา
มีแต่เป็นกำลังใจให้ทั้งเพิ่นนั่นแหละพี่น้องอดเอาเนาะ
โดย
ไผ ไผก็โดนทุกคนพี่น้องเอ้ยครอบครัวใดก็พ้อทุกคนเนาะ
โดย
พ้อกันทุกคนพี่น้องว่าไผสิพ้อหนักพ้อเบาเท่านั้นแหละเนาะปัญหาในครอบครัวพี่น้องเอ้ย
โดย
มาเบิ่งเราขุดห้องน้ำห้องในก่อนพี่น้องเอ้ย เฮือนน้องวิแหล้วสิแล้วก่อนเนาะ สั่งพงมาลงมืออยู่พี่อีกแล้ว
ใช่หัวอยู่เสร็จนะ
ใส่มือชื่อว่า <coughs>
เหยียบทอก็ทำไมเลิกงาม
เที่ยงกับบ่พักเนาะเจ้า
พอลำทาง จากเลย เขาพาเกียรแหละ ได้เกียรติ เออพาไปเกียรนะหมอ
อ่ะขุดเลยขุดเลย
ของกู
อ่า
อย่านะขอให้
ขุดทวนทวนอยู่
เออ เพิ่นเป็นผู้หญิงเลย
อืม ท่อนี่ สมาไว้หม้องนี้ก็ดีเนาะตะกี้เนาะ ไว้บ่ได้บ่ เนาะผิดอยู่เด้อนี่เราว่าเนาะ <laughs> เออ
อ๋อเกิดปะ
เป็นบนนี้
เออใช่ไอ้แลมโบ้ขุดผิดหม้องอยู่เด้อนี่เราว่า บ่
บางจันให้
อืม
บนนี้ก็ได้
ได้คือกันเนาะ แต่ปีหน้านี่ปีหน้าไปพี่บ่ มันปีหน้าไปที่พุ่นบ่
เด็ด
ประตูดิเด้
ประตูเบื้องนี้แหละประตู
ใส่ตาสวมวันนี้
อ๋อ อืม
เบื้องนี้สมมติว่าสมมติก็เขาดีจะน้อยประตูมันพัดลมเปิดมันจะผู้ขี้นั่นอยู่โอ้ตายอ่ะแล้ว
สัตว์
<laughs>
อย่าตอนนั้นอย่าเห็นนะเห็นคนขี้นะ
ยังไงก็กี่
เอ้ย
<laughs> เอาไปเลยเจ้าก็ได้ <laughs> เออ ก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้สิเฮ็ดห้องน้ำหรือสิเฮ็ดอันเรือนก่อนนี่ช่าง
เราว่าสิตั้งเสาซะก่อน
อ
ตั้งเสาห้องน้ำเอาเมียนแล้วสิเฮ็ดหลังคาแล้ว
ืม โอ้
เพราะว่าว่างๆมื้อใดก็ก่อเลย
สองคนนี่สองคนกับลูกบ่เจ้าน่ะ
แม่นๆ สร้างพงเพิ่นก็ไปซอยไปๆมาๆอยู่นี่แหละเพิ่นก็ได้
อ
เพิ่นืบ่ได้ปะดอก
ม สองคนกับสองคนกับลูกเนาะ
ไอ้ระบบเขาคือว่าสิ ไป พาไปตีมิม
เลย
มันนิ่มใช่
นิ่มอายจะได้
แล้วรับงานนี่ใช้ส่งนี่
บ่แล้ว เจ้าว่าสิเอา
นิ่ม มัน
เอางานหลายอยู่บ้าน
บริการได้คือเฮือนน้อง
อะไรก็มี สูงบ่
บ้านอะไรนี่เฮือนหลังใด
มันก็ไม่ได้ชูงยานมันไล่นั่นน่ะการตัดยานมันไล่
โดยเฮือนพี่น้องเพิ่นนี่แหละ บ่ เพิ่นตั้งเสาขึ้นซื่อๆเพิ่นเซตเฮือนแปน
โดยเดือนนี้ มันให้เดือน
เดือนนี้มันให้
ฮะ
เพิ่นเซตเฮือนไม้นี่แต่ว่าเสาดินต่อแบบ
แต่เดือนหน้าน่ะเฮาทางนั้น จุดแล้วนั่นมันได้ให้
เฮือนเพิ่นนั่นแหละ
พาไปเบิ่งได้ปะ
อ๋อ
เฮือนเสาจัง
ความ
แบะมาซอยอยู่พี่ทางนี้นั่นเนาะ
น้องแพ
พี่น้องเอ้ย
ไปเอา
อืม เฮือนอะไรน้อยก็บ้านอะไรอยู่บ้านอะไรน้อยบ่
บ้านอะไรใหญ่เด้
เฮือนน้องปลาบ่
บ่แม่น
เฮือนภายในบ้านเฮือนพี่น้องเรา
เฮือน
อ๋อเฮือนในบ้านรับจ้างอยู่พุ่นอีกบ่เจ้าก็
แม่นรับจ้างโอ้ยยังหลายบอนนี่น้อย ไปมาๆนี่แหละไปเข้ากับน้ำสางพงนี่แหละ
อ๋อ งานหลาย งานหลายบ่ช่วงนี้
เราไป พี่น้องเราข้อแห้งให้ตั้งไว้เข้าชื่อื
อ ม
คนคุมเขาขุดมาแล้ว ตั้งไว้
อืม
ตั้งเฮือเราชื่อนะเป็นพี่น้องกัน
มาฮอดมื้อนี้แล้ว
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าเราทำงานบนนี้อยู่นี่แหละ
อืม
พี่น้องคอแห้งให้เราไปตั้งเธอ
โดยโดย
ให้ไปตั้งเสาให้
โดย
เสร็จแล้วก็กลับมา
อืม
แล้ว
แปะบอกกันเลย
ลูกบ่นั่นน่ะ
ลูก
ลูกชายเจ้าบ่น่ะ
แม่ล่ะ
ลูกแท้ๆนี่บ่
ฮะ
ลูกแท้ๆเจ้านี่บ่
แม่ละลูกก็ได้ลูกเมีย้
โอ ลูกเมียเลย
แม่น
บ่แม่นลูกเจ้าเนาะ
บ่แม่
ลูกเมีย
ลูกเมียเขาไหม
เกิดจากเมียเองเนาะ
ข้อยก็ยานพิษเลยนะ
<laughs> บ่ได้เกิดจากพ่อแหละ
บ่ เกิดจากเมีย
เกิดจากเมียเอง
ลูกเมียเนาะเฮ็ดหยังอีหล่ะ อ้าวอยู่ใกล้แท้หมอนี่
อืม
<laughs> เฮ็ดนำกันพี่น้องเนาะลูกและเมียเหรอบ่ลูกเจ้านี่
ได้แล้วเด้
โอ้จักปีน่ะ
อะไร
16 ปี16 ปี
16 ปีได้เมียแล้ว
ได้เมียแล้ว
ป้า เอาเมียแต่น้อยมึงแท้พี่น้องเอ้ยได้ลูกแล้วจัก
ได้ลูกนึงนะพัดมันอันนั้นเด้มันลูกแล้วเด้
โอ้
เอาอีกมัน
เอาอีก
เอาอีก <laughs> กาว่า
โอ้เนาะ
กำลังสิเอาอีก
นี่นอนดีพี่น้องเนาะ
ได้ประมาณโอ้มันจักบ่ฮู้นะเพิ่นเด้อ
โอ้นะ
สบายแหละ
<laughs> ของลูกไผ่นี่ของลูกไผ่มันเป็นของพ่อเฒ่าเนาะ
อ๋อสมัยแลมโบ้วาน อิหยังก็ น้อยแต่กระโตดีแหละใจใหญ่ดีแหละนี่เนาะ เป็นคมเราอยู่น้อยแต่กระโตใจใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ่ปลดเด้อลูกเด้อปลดมันขีดมันลงๆลืมๆบ่ได้คิด
ว่าจะบ่ได้คิดไว้ นั่น
กระเป๋ากระตุ้งเนาะสร้างมานี่
เอา
กระ
เอาซักเทียงนั้นเอาซักเทียงนั้นน่ะคิด
เป๋ากระตุ้งแท้
เป่านี่เป่าไม่เม็ดนี่นะ
ไว้สบายปลดโจลาบเตีย
สิปะอยู่ไสเป่าไม่เม็ดนี่
เป่าโย่เป่าตรงแท้เนาะ
ส่งเฮา
ได้ แม็ดบ่
นะ
แม็ดนี่
พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไงทาง
แต่ว่าจะมานายมันก่อนเนาะ
เอาซัก
แม่น้องวิเนาะ ทางบอดี้ขึ้นไปเยี่ยมไปยามอันนี้สิเป็นทางเฮือนซาน น้องกำลังตั้งก่อตั้งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ ในทรงรูปแบบนี้เพิ่นสิเฮ็ดออกมาแบบใดนี่ก็ ถ้ารุ่นถ้ารับถ้าชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นได้ไรแน่พี่น้องเอ้ยทาง แม่น้องวิเนาะ ได้ไร แค่นี้แล้วบ่
เจ้ายังบ่แล้วอยู่
ข้าวยังบ่แล้ว
ไปดีเด้อบ่ยาวเด้อ
ให้ป้อนข้าวเรา
กินเองแล้ว
อ๋อเรากินเองก็ได้บ่
โอ้ยเนาะเราก็ได้อยู่
กินฮอต บางบุญนอนหลับเลยสุดวัน
อืม
โอ้กินข้าวแซ่บเลยบัดนี้
ด้วย เห็นหน้าบอบุญเลย
เห็นหน้าว่าบุญกินข้าวแซ่บ
ข้าวแชบ
อืม
ด้วย
นี่โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะอันคะแนนนี่ต้องให้ว่าบุญเต็มเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ไง
เรายิ้มใส่ข่อยแล้ว
ว้า อ่า
อารมณ์ดีแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้
เอ้ยอยู่
ยิ้มเปื่อยๆแล้วมื้อนี้เนาะ
อ่า
โอ้อยู่ระโบ
โอ้
จะโรยบ่แซ่บบ่แซ่บเราก็บอกเป็นอยู่
แอมแอมแอม
แล้วกินข้าวกับหยัง
แล้วก็ขวดชิ้นหมู
อืม
แอมป่ะ
แอมบ่
<laughs> หัว
หัวติ
เอ้ย
มันขึ้นไปเบิ่งแล้วว่าก่อนเด้อ
เดี๋ยวเอาทั้งมิ่มนะมึงนี่หั่นน่ะ
ไป
โคกอยู่
ไปห้องมีมาเฉยนะ
เอาอยู่นี่
ก็ไข่ขึ้นแล้วแหละเนาะอิ่มแล้วบ่แซ่บบ่กินข้าวนะสบายดีโดยเป็นอะไรแน่มื้อนี้ไข่
มันดีอะไร
ไข่แน่บ่มื้อนี้มื้อวานนี่เนี่ยเจ็บบ่มื้อนี้เนี่ยไข่แน่บ่โอ้ยเซาไวๆเด้อ <laughs> แอมแอมแอม
ขึ้นแหละเขา
กินโลดกินโลดกินโลดเจ้านะ
จะบ่อยาก
บ่ยาก
ยังเอ้ย
เอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เรายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะดีใจบ่เห็นหน้าบุญสารวัตรวันนี้
ใจ
โอ้ยเนาะเซาไวๆเด้อ
เออ
มาขึ้นเฮือนซานลูกมาขึ้นซานลูกนี่เด้อ
เออ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเรายิ้มแย้มมื้อนี้กินข้าวกับหยัง
กินชิ้นหมู
ชิ้นหมูแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ปลาซื้อมาวันนี้
เออปลาแซ่บใหญ่เลยปลา 15นี่
ปลา ยัง ยังอยู่บ่
ยัง
เอ้าปลา
กินเครื่องซองเถื่อแหละ
กินชองเทื่อแล้ว
เออมันมาแซ่บแซ่บอันนี้
ปลาบ่แซ่บบ่
ก็แซ่บแซ่บซะหน่อย
แซ่บแซ่บอยู่หน่อย
เออ
แซ่บคนละแบบบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะเอากินหลายๆเลยถ้าแซ่บก็เด้อเอากินเบิ่งดูฮะ
แซ่บผักโบนี่แซ่บ
ฮะ
แซ่บมะฮุ่ง
แซ่บหยังก็
แซ่บผักโบ
แซ่บผักบัวบ่
เออหวาน
ผักบัวน่ะหวานโอ้อย่างอื่นบ่แซ่บบ่ซะซี้นหมูมันบ่แซ่บบ่
มะฮุ่งก็แซ่บชิ้นหมูก็แซ่บ
ซี้นหมูก็แซ่บแซ่บก็กินหลายๆแล้วเด้อ <laughs> กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ
เออ
โดยบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อ
เออ
โดยพี่น้องเอ้ยใครแน่
แซ่บแบบน้ำมิ้มนี่แหละแซ่บไอ้เอ้ย
ฮะ
แซ่บแบบผักโบนั่น
นิ่มบ่
แต่จะแล้วเพิ่งน้ำมิ้มนั่นเออ
ใช้เดี๋ยวลองไปเบิ่งมิมก่อนเด้อเถอะเด้อ ยังนะ
ยังนิ่มเด้อครับ
โอ้ย
เจ้าไอ้ก็กินบ่ได้เด้ ข่อยเป็นหวัดข่อยก็ยังกินบ่ได้เด้
ฮะ
ข่อยกินบ่ได้ เจ้าเป็นหวัดเจ้าก็กินบ่ได้
เอาไม้ใส่นี่นะ
นี่ก็ไผ่หลังบ้านนี่
ใส่หัวมันน่ะ
นั่นแล้ว
มามามา
เป็นหวัดเด้
วัดกะกิน
สิเด่นบ่เนาะ ต้องเอามีดปาด
มีดมามีดมา
ปาดปาดเล่าหน่อยหนึ่งเด้อจะปาดหลาย
จะเอาใจมาฝากเมียบ่ซะ
โดยบ่ปาดเพิ่นชี้มึงนำกัน
อย่าได้ซะหมู่สิมาฝากเมียเลย
โดยปาดแล้วนะ
อืม
น้ำเยิ้มๆชิมเบิ่งบ่เนาะ
น้ำเยิ้ม เจ้าสิมาฝากเมียบ่
บ่ข่อยสิเอามาโชว์หน้าเฮือนข่อยซื้อ
บ่ฮอดดอกเมียน่ะครับเบิ่งนะ
เออคันอยู่ใกล้เจ้านี่บ่ฮอดแท้ๆข่อยสิแยกทางกับเจ้าแล้วบัดนี้
บ่เดี๋ยวก็สิมีอยู่เจ้าสิเจ้า
น้ำไส้น้ำมันเนาะ
อยู่ใช่พี่นี่บ่
โดย
ปั้นเข้าตุ้ยได้จากบาทผู้ไม่ได้เท่า
ว่ามันอยากไออะ
เป็นได้
แซ่บหมดแล้วว่าเท่านั้นแหละ
เปรี้ยวๆบ่หวานหวานใจแล่น
อืม
โอเคโอเคมาพี่น้องตีมิ่มเรียบร้อยมื้อนี้
จุ่มเจ้าว่ามันตอดบ่
บ่ลมนี่มันบ่ได้ตอน
ไป
ลมแห้ง
คลิปนี้ก็สิขอลาแต่เพียงส่ำนี้
บ่มันบ่ตอดเนาะ
โดย
คลิปหน้าเอ้าไปเลยเด้ออันทั้งบาวลีเฮา
เอาโดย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 สบายดีเด้อ
บ่หวานดีเนาะ
ละ
เจ้าสิไปนำไผน่ะ
มาอ้ายเด้อสบายดีเด้อ
ลุงเจ้าคือไปแล้ว
ดีเด้อไป
สบายดี
สบายดีทางบ่าวยาวเนาะ
โดย
ลุงก็ทิมไว้อยู่นี่
ครับ
ไปหาเห็ดที่เล่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ทิมมันไปซื้อวงกบพี่น้อง
ใส่กระบวนทิม
ฮะแล้วที่ผมกบใจ
ไปซื้อวงกบอยู่อันบ้านจังบ้านเราจะซื้อกับผู้นะครับ
อืม
ไปพี่น้องคลิปนี้
เอาสาวโอเคสาวพี่น้องบ่ยาวก็สิขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงคำนี้คือกันเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเปิดกุศลสู่คนนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษและขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนขอให้พี่น้องสบายดี